รังนกคูณเจ็ดสี รังนกคูณเจ็ดสีนะคะ นี่อยู่ที่ไร่เลย อยู่ที่ไร่เราเลย คุณใครอยากได้ บอกมาเลยนะคะ นี่กำลังออกดอกสวยมากเลย เอ่อ ต้นคูณเจ็ดสีที่ไร่ แล้วก็นี่เมื่อกี้เก็บมา เดี๋ยวให้ดูเนี่ยค่ะ อุ้ยกำลังออกดอก สวยขนาดไหนดูเอาเนี่ย คูณเจ็ดสี ขายนะคะ ขาย ใครจะซื้อบอกเลย เดี๋ยวจะเก็บให้ อยู่ที่ไร่เลย รังละหนึ่งหมื่นบาทนะคะ เดี๋ยวจะปิดทองแล้วก็อาจารย์มนจะสวดให้นะคะ ลงคาถาโดยอาจารย์มนนะคะ ส่งให้เลย ใครสนใจนะ รังละหนึ่งหมื่นบาทนะคะคุณ มาเลยนะ <laughs> ดู นี่ เห็นไหม อยู่ที่ไร่เราเลยนะ นี่ เมื่อกี้เก็บ เก็บได้แล้วสอง ไปวางอยู่ อยู่ที่รถเข็นนะคะ อยู่ที่รถเข็นสอง คุณบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีเวอร์ ต้นอันนี้ต้นอะไรเฮีย
อันนี้ต้นปรง
ต้นปลงแต่
แต่ไม่ปรง
<laughs> ต้นปรง แล้วคนปลงไหม
คนไม่ปรง
<laughs> โอ้ย ไอ้นี่มะเฟืองข้างหลังออกยอดแล้วงาม เฮียดูมะเฟือง ดูมะเฟืองสวย โอ้โห มะเฟือง นี่มะเฟืองนะคะ มะเฟืองงามเลย
ตั้งแต่เอามาปลูก
เนาะ สวยเลยอ่ะ งามเลยอ่ะมะเฟืองเนี่ยยอดเนี่ยไปเอา
อยาก เนี่ย
นี่อันนี้รัดยอดใหม่แล้วนะ นี่มะเฟือง
ปลูกนานมาก
มะเฟืองเซตนี้เดี๋ยวบอกเลยว่าพันธุ์ดีมาก อืม แต่ว่าติดใจกับคูณนะคะ ต้น ต้นคูณ สวยมาก อลังการ อยากจะให้ดูเขาเรียกคูณเจ็ดสีนะ ใช่ไหมเฮีย อันนี้คือออกดอกยังน้อยไปนะ มันมีอยู่รอบนึงออกทั้งต้นเลยอะ
แค่คูณสายรุ้ง
เออ คูณสายรุ้ง โทษที เมื่อก่อนหน้านี้นะ มันออกแบบ โอ้โห สวยทั้งต้นเลยเชื่อไหม อลังการ ชอบมาก บรรยากาศดีนะคะ เลิศ อันนี้เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ที่มีกลิ่นหอมเหมือน white chocolate กลิ่นหอมเหมือน white chocolate นะคะ ชอบมาก นี่ได้มาจากโชติพันธ์ ปลูกทุกอย่าง ดอกอันนี้ไม่รู้ชื่อดอกอะไรแต่ว่าให้ดอกดีมาก สวยสวย ปลูกแบบลืมๆ ที่ไร่มีผกากรองชมพูด้วย ผกากรองชมพูนะคะ หายากนะ วาย หม่อนที่ปลูกเอาไว้ หม่อนตุรกี ดูดีเห็นไหม เก็บลูกกินได้เลยสดๆนะคะ นี่ อยู่ติดกับอัญชัน อือหือ นี่คือชีวิตของผู้สาวชาวไร่ นี่เฮีย มา เอาเลย อยากได้ลูกไหนหยิบไป หม่อนตุรกีที่เราเป็นไงรสชาติ นะ <laughs> ซีดซาร์ด ออร์แกนิก
อันนี้มันหักอะ
อืม เดี๋ยวค่อยๆไอ้นี่ อัญชัน สวยๆนะคะ ส่วนอันนี้เรียกว่าหอมเจ็ดชั้น หอมมาก มีกลิ่นหอมนี้ตัดไปไหว้เทพได้นะคะ ไหว้พระไหว้เทพ สวยงามสุดๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ต้นใหญ่นะคะนี่ น้องกำลังตูมออกดอก